ก่อนที่คุณจะฟังต่อกดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะเรื่องราววันนี้อาจทำให้คุณมองเหรียญเก่าในลิ้นชักบ้านคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และผมอยากถามคุณตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าถ้าวันหนึ่งคุณพบเหรียญเก่าอยู่ในมือคุณจะนำเหรียญของคุณไปขายที่ไหน และคุณมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณจะไม่ขายมันถูกเกินไป ลองนึกภาพตามนะครับเหรียญ1บาทธรรมดาธรรมดาที่เราเคยใช้ซื้อขนมซื้อกาแฟ หรือจ่ายรถเมล์ในอดีตเหรียญที่หลายคนเคยกำไว้ในมือ โดยไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งมันจะกลายเป็นเหรียญที่นักสะสมทั่วประเทศตามหา และบางคนถึงกับยอมเก็บรักษามันเหมือนสมบัติล้ำค่าเหรียญที่ผมกำลังพูดถึงคือเหรียญ1บาทปีพุทธศักราช 2505 ของประเทศไทยเหรียญที่ดูเผินๆอาจไม่มีอะไรพิเศษ แต่เบื้องหลังของมันเต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ และความหายากที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ ในช่วงเวลานั้นประเทศไทยกำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจสังคม และระบบการผลิตเงินตรา ยังไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้การผลิตเหรียญ1บาทในปีนั้น มีรายละเอียดที่แตกต่างจากหลายปีทั้งในเรื่องของโลหะวิธีการปั๊มเหรียญและจำนวนการผลิต ซึ่งทั้งหมดนี้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เหรียญบางเหรียญจากปีเดียวกันมีคุณค่าไม่เท่ากันเลยแม้แต่นิดเดียว หลายคนที่อายุ 35 ปีขึ้นไปอาจจำได้ว่าสมัยก่อนเราไม่เคยคิดจะเก็บเหรียญไว้ดูปีดูพิมพ์ หรือดูรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ บนเหรียญเราใช้แล้ว ก็ใช้ไปแต่สำหรับนักสะสมเหรียญ1บาทปี 2505 ไม่ได้เป็นแค่เงินมันคือหลักฐานของยุคสมัย เป็นชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ และยิ่งเหรียญนั้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากเท่าไรเรื่องราวที่มันเล่าก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่ทำให้เหรียญนี้น่าสนใจไม่ใช่แค่ปีที่ผลิต แต่คือรายละเอียดเล็กๆ ที่คนทั่วไปมองข้าม เช่นความคมชัดของลวดลายเส้นขอบตัวอักษร และผิวเหรียญนักสะสมระดับจริงจังสามารถแยกแยะ ได้ทันทีว่าเหรียญไหนผ่านการใช้งานหนักเหรียญไหนแทบไม่เคยถูกใช้ และเหรียญไหนถูกเก็บรักษามาอย่างดี ตั้งแต่วันแรกเหรียญ1บาทปี 2505 บางเหรียญถูกใช้จนสึกแต่บางเหรียญกลับรอดพ้นจากการใช้งาน และหลงเหลือมาถึงปัจจุบันในสภาพที่แทบไม่น่าเชื่อสำหรับผู้ชมที่อยู่ในช่วงอายุ 50 หรือ 60 ปีคุณอาจเคยเห็นเหรียญนี้ผ่านตามาแล้วหลายครั้ง แต่คุณเคยหยุดมองมันจริงๆ หรือไม่เคยสังเกตไหมว่าเหรียญบางเหรียญให้ความรู้สึกแตกต่างทั้งน้ำหนักผิวสัมผัส และเสียงเมื่อกระทบกันเรื่องเล็กๆ เหล่านี้ คือสิ่งที่ทำให้โลกของการสะสมเหรียญมีเสน่ห์ และทำให้เหรียญ1บาทปี 2505 กลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงไม่รู้จบ ยิ่งไปกว่านั้นเหรียญนี้ไม่ได้มีคุณค่าแค่ในเชิงการเงิน แต่มันยังเชื่อมโยงกับความทรงจำของคนหลายรุ่นสำหรับบางคนเหรียญนี้ อาจเป็นเงินเหรียญแรกที่ได้จากพ่อแม่สำหรับบางคนมันอาจเป็นเหรียญที่ใช้ในวันที่เริ่มทำงานวันแรกความทรงจำเหล่านี้ทำให้เหรียญเล็กๆชิ้นนี้ มีคุณค่าทางใจที่เงินจำนวนมากก็ทดแทนไม่ได้ แต่คำถามสำคัญคือแล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าเหรียญที่คุณมีอยู่ในมือเป็นเหรียญธรรมดา หรือเป็นเหรียญที่นักสะสมตามหา และถ้าวันหนึ่งคุณตัดสินใจจะขายคุณจะรู้ได้อย่างไรว่า ราคาที่มีคนเสนอให้นั้นเป็นราคาที่เหมาะสมจริง ๆ หรือไม่เรื่องนี้แหละครับที่หลายคนพลาด และนั่นคือเหตุผลที่คุณควรดูคลิปนี้ จนจบเพราะตอนท้ายของวิดีโอ ผมจะเล่าให้ฟังถึงมูลค่าที่แท้จริงของเหรียญ1บาทปี 2505 ที่ทำให้หลายคนถึงกับอึ้ง ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ผมอยากให้คุณลองกลับไปค้นดูในบ้านลิ้นชักเก่าๆกล่องเหรียญหรือกระปุกออมสินที่ไม่ได้เปิดมานานบางทีเหรียญที่คุณมองข้ามอาจกำลังรอให้คุณค้นพบคุณค่าที่แท้จริงของมันอยู่ก็ได้ และอย่าลืมคำถามที่ผมถามตั้งแต่ต้นคลิปถ้าคุณจะขายเหรียญของคุณคุณจะขายที่ไหน และคุณพร้อม หรือยังที่จะรู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเหรียญ1บาทปี 2505 เมื่อคุณเริ่มมองเหรียญ1บาทปี 2505 ด้วยสายตาที่ต่างออกไปคุณจะเริ่มเข้าใจว่าเหตุใดนักสะสมจำนวนมากถึงยอมใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาเหรียญเพียงไม่กี่เหรียญ เพราะในโลกของเหรียญเก่าคุณค่าไม่ได้เกิดจากตัวเลขที่พิมพ์อยู่บนหน้าเหรียญแต่เกิดจากเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ และจำนวนที่หลงเหลือรอดมาได้จนถึงวันนี้ เหรียญ1บาทในยุคนั้นไม่ได้ถูกผลิตมาเพื่อการสะสมแต่ถูกผลิตมาเพื่อการใช้งานจริงหมุนเวียนจากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่งผ่านตลาดผ่านร้านค้าผ่านกระเป๋าเงินนับไม่ถ้วนนั่นหมายความว่าเหรียญส่วนใหญ่ ย่อมมีร่องรอยของกาลเวลา แต่เหรียญที่แทบไม่มีรอยเหล่านั้น คือเหรียญที่กลายเป็นของหายากในทันที และเมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปีความหายากนั้นก็ยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ นักสะสมที่มีประสบการณ์จะบอกเสมอว่าเหรียญ1บาทปี 2505 ไม่ได้ดูแค่ปีอย่างเดียว แต่ต้องดูความสมบูรณ์ โดยรวมเหรียญที่ยังคมชัดลวดลายไม่สึกขอบยังเต็ม และผิวเหรียญยังมีชีวิตคือเหรียญที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่คนแย่งกันหา และเหรียญแบบนี้ ไม่ได้โผล่มาให้เห็นบ่อยๆ บางคนตามหามานานเป็น10 ปี ยังไม่เคยได้เห็นของจริงด้วยตาตัวเอง สำหรับผู้ชมที่อยู่ในช่วงอายุ 35-65 ปีหลายคน เริ่มมองหาอะไรที่มีคุณค่าเก็บไว้เป็นทรัพย์สินระยะยาวไม่ว่าจะเป็นทองคำที่ดิน หรือของสะสมเหรียญเก่า ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คนรุ่นนี้เริ่มหันมาสนใจ เพราะมันไม่ใช่แค่ของเก่า แต่เป็นสิ่งที่มีตลาดมีความต้องการ และมีเรื่องราวรองรับยิ่งเป็นเหรียญที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของประเทศ ยิ่งทำให้ความต้องการนั้นไม่เคยหายไป สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือคนจำนวนไม่น้อยที่ถือครองเหรียญ1บาทปี 2505 อยู่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ตัวเองมีของมีค่าบางคนเก็บไว้ เพราะความทรงจำบางคนได้มาจากพ่อแม่หรือปู่ย่าตายาย และไม่เคยคิดจะนำออกมาประเมินมูลค่าจนกระทั่งวันหนึ่งได้ยินเรื่องราวของเหรียญแบบเดียวกันจากคนอื่นแล้ว ถึงเริ่มตั้งคำถามว่าเหรียญที่อยู่ในมือของตัวเองนั้นมีคุณค่า แค่ไหนกันแน่ และนี่แหละครับคือจุดที่หลายคนเริ่มคิดถึงคำถามสำคัญอีกครั้งถ้าคุณจะขายเหรียญของคุณคุณจะขายที่ไหนคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่มาดูเหรียญให้คุณนั้นมองเห็นคุณค่าที่แท้จริง หรือแค่มองเห็นโอกาสจะซื้อถูกความแตกต่างระหว่างสองอย่างนี้ อาจหมายถึงเงินจำนวนมากที่คุณพลาดไปโดยไม่รู้ตัว ในวงการเหรียญเก่ามีทั้งคนที่จริงใจ และคนที่หวังผลประโยชน์จากความไม่รู้ของผู้อื่น ผู้ที่มีความรู้ จะไม่รีบร้อนขาย แต่จะศึกษาทำความเข้าใจ และฟังหลายๆเสียงก่อนตัดสินใจ เพราะพวกเขารู้ว่าเหรียญบางเหรียญไม่ใช่ของที่ควรรีบปล่อยออกจากมือหากยังไม่รู้มูลค่าที่แท้จริงของมัน ผมอยากให้คุณลองคิดตามนะครับ ถ้าเหรียญ1บาทเล็กๆ ชิ้นหนึ่งสามารถเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับเงิน และคุณค่าได้มันก็คงไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป และถ้าคุณกำลังถือเหรียญนั้นอยู่ในตอนนี้ คุณอาจกำลังถือบางสิ่งที่คนอื่นตามหา โดยที่คุณไม่รู้ตัว เรื่องราวของเหรียญ1บาทปี 2505 ยังไม่จบแค่นี้ เพราะยังมีรายละเอียดอีกหลายอย่างที่คนทั่วไปไม่เคยได้ยิน และเป็นเหตุผลว่าทำไมเหรียญบางเหรียญจากปีเดียวกันถึงมีมูลค่าต่างกันราวฟ้ากับดินในช่วงต่อไปผมจะพาคุณเข้าไปใกล้โลกของนักสะสมมากขึ้น และทำให้คุณเข้าใจว่าเหรียญแบบไหนที่ถูกเรียกว่าเหรียญระดับตำนาน เมื่อคุณเดินเข้ามาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวนี้ ผมอยากให้คุณฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง เพราะนี่คือจุดที่หลายคนเริ่มเข้าใจว่าเหรียญ1บาทปี 2505 ไม่ได้เป็นเพียงของเก่า แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าความรู้สามารถเปลี่ยนมูลค่าของสิ่งเล็กๆ ให้กลายเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ในโลกของนักสะสมเหรียญ1บาทปีนี้ ถูกพูดถึงเสมอในฐานะเหรียญที่ต้องดูด้วยตาไม่ใช่แค่ฟังจากคำบอกเล่าเหรียญบางเหรียญจากปีเดียวกันเมื่อมองผ่านๆอาจดูเหมือนกันทุกประการ แต่เมื่อขยายดูรายละเอียดเล็กที่สุดความแตกต่างก็ปรากฏขึ้นทันที เส้นที่คมกว่าผิวที่เรียบกว่าน้ำหนักที่สมดุลกว่าสิ่งเหล่านี้ คือภาษาลับที่นักสะสมใช้สื่อสารกัน และเป็นเหตุผลที่ทำให้เหรียญ1บาทปี 2505 บางเหรียญถูกยกขึ้นสู่ระดับที่คนทั่วไปไม่คาดคิด หลายคนอาจคิดว่าของแบบนี้เป็นเรื่องของโชค แต่ในความเป็นจริงมันคือผลลัพธ์ของการเก็บรักษาความอดทน และการไม่เร่งรีบในช่วงเวลาที่คนอื่นไม่เห็นคุณค่าเหรียญที่รอดพ้นจากการใช้งานเหรียญที่ไม่ถูกขัดไม่ถูกล้างไม่ถูกทำลายผิวเดิม คือเหรียญที่เล่าเรื่องราวได้ครบถ้วนที่สุด และเป็นเหรียญที่ตลาดต้องการมากที่สุดสำหรับผู้ชมที่อยู่ในวัยทำงานตอนปลาย หรือวัยเกษียณหลายคนเริ่มหันกลับมามองสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากขึ้นบางคน เริ่มจัดบ้านบางคนเริ่มเปิดกล่องเก่าๆ ที่ไม่ได้แตะมานาน และนั่นคือช่วงเวลาที่เหรียญ1บาทปี 2505 มักจะกลับมาอยู่ในสายตาอีกครั้งคำถามคือ เมื่อคุณพบมันแล้วคุณจะทำอย่างไรต่อคุณจะเก็บมันไว้ เพราะความทรงจำหรือคุณจะเรียนรู้คุณค่าที่แท้จริงของมันก่อนตัดสินใจ คนที่เข้าใจโลกของเหรียญจะไม่ตื่นเต้นจนเกินไป และไม่รีบร้อนจนพลาดพวกเขาจะถามตัวเองก่อนเสมอว่าเหรียญนี้เล่าอะไรได้บ้าง และตลาดกำลังมองหาเหรียญแบบไหนอยู่ เพราะในบางช่วงเวลาความต้องการอาจเปลี่ยนไปแต่เหรียญที่มีคุณภาพแท้จริงจะไม่เคยหมดคุณค่า สิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้กับคุณในช่วงท้ายของวิดีโอนี้ คืออย่าปล่อยให้ใครมาตัดสินคุณค่าของเหรียญของคุณแทนคุณ โดยที่คุณยังไม่เข้าใจมันดีพอ เพราะความไม่รู้คือช่องว่างที่ทำให้หลายคนต้องเสียโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต และเหรียญ1บาทปี 2505 คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของเรื่องนี้ ถ้าคุณย้อนกลับไปที่คำถามแรกของคลิปนี้อีกครั้งถ้าวันหนึ่งคุณจะขายเหรียญของคุณคุณจะขายที่ไหน และคุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณไม่ได้ขายของล้ำค่าออกไปในราคาที่ต่ำกว่าความจริงคำตอบของคำถามนี้ ไม่ได้อยู่ที่ใครคนหนึ่ง แต่อยู่ที่ความรู้และการตัดสินใจของคุณเอง และตอนนี้ก็มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยตัวเลขที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนี้ ไม่ใช่แค่ตำนานแต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้วเหรียญ1บาทปีพุทธศักราช 2505 ของประเทศไทย ในสภาพที่สมบูรณ์ระดับสูงสุดได้รับการประเมินมูลค่าสูงถึง 2,890,000 บาทตัวเลขนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่าปากต่อปาก แต่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเหรียญเล็กๆหนึ่งเหรียญสามารถเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้จริง ก่อนที่คุณจะปิดวิดีโอนี้ ผมอยากให้คุณกลับไปมองเหรียญทุกเหรียญที่คุณมีอยู่ใหม่อีกครั้ง เพราะบางทีคำตอบของอนาคตอาจกำลังนอนเงียบอยู่ในมือคุณมาตลอด โดยที่คุณไม่เคยรู้เลย